ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอส เฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะ
สวัสดีครับ พบกับผมเอกชัชวาลนะครับ ในชุมทางฮอตโชว์นะครับ แน่นอนเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการดูแลสุขภาพของท่านให้ดี เพราะสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดีครับผม เราจะมีชีวิตที่ดีได้เนี่ย ต่อให้มีเงินเยอะๆ มีเวลาเยอะๆ แต่ถ้ามีสุขภาพไม่ดีครับ มัน มันจะทำให้ทุกอย่างไม่มีความสุขไปเลยครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพครับ แพทย์แผนไทยประยุกต์ ทรงกฎวัฒนทองชัยหรือว่าคุณหมอเบิร์ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอเบิร์ตครับ วันนี้เราคุยกันต่อต่อเนื่องมานะ
ครับ
จากเรื่องของโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง
ครับ
มาถึงในเรื่องของคนที่มักจะเป็นกัน พอมันเป็นเบาหวานมาแล้วเนี่ย มีความดันมาแล้วมันจะมีอะไรตามมาอีกครับ
แน่นอนครับ ไขมันครับ
ไขมัน
ไขมันในเลือด
ไขมันในเลือดด้วย
ครับ ไขมันในเลือดสูงก็จริงๆไขมันเนี่ยมันมีอยู่หลายตัว
ครับ
แต่ที่หลักๆเราดูเราก็ดูเรื่องของคอเลสเตอรอลครับที่เป็นส่วนผสมของ
อืม
เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล
ครับ
ก็มีคนบอกง่ายๆว่าดูผลเลือดอ่ะอย่าไปดูแค่คอเลสเตอรอล
อ่า
อ่าดูค่า เอช ดี แอล ด้วยดูค่า แอล ดี แอล ด้วยดูไตรกลีเซอไรด์ด้วย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเผื่อเราดูง่ายๆเลยก็คือถ้า
อ่า
เอช ดี แอล เนี่ยสูง
ครับ
แสดงว่ามันก็ยังมีโอกาสที่ร่างกายของเราจะแข็งแรงได้
เอช ดี แอล นี่คือไขมันดีหรือไม่ดีอาจารย์
ไขมันดีครับ
เอช ดี แอล คือไขมันดีนะ
ครับ
แอล ดี แอล
คือไขมัน
คือไขมันไม่ด
ไม่ดี
ี
ต้อง
ส่วนคอเลสเตอรอลเนี่ย มันจะอยู่ในไขมันทั้งสองตัวนี้
ใช่ มันเป็นผลรวมของทั้งสองตัวนี้
อ๋อ มันเป็นผลรวมของทั้งสองตัวนี้
ใช่ เพราะนั้นดูแค่ค่าคอเลสเตอรอลไม่ได้
แล้ว แล้วไอ้ไตรกลีเซอไรด์อาจารย์
ไตรกลีเซอไรด์ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแสบมากครับ ไตรกลีเซอไรด์
คือไขมันเหมือนกัน
คือไขมันเหมือนกัน
ไม่ดี
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าร่างกายสร้างอะไรมาดีหมดครับ เพียงแค่ว่าถ้าเผื่อมันเยอะเกินไปมันจะไม่ดี ซึ่งไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งและบาง
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าเผื่อคนเรามี เอช ดี แอล ต่ำ แอลดี
ครับ
แอล สูง ไตรกลีเซอไรด์สูง
ครับ
ซึ่งเจอเยอะครับ
ครับ
พวกนี้มีโอกาสที่ไขมันจะอยู่ในหลอดเลือดที่ไปสะสมตามผนังหลอดเลือดเยอะ
ครับ
แล้วหลอดเลือดจะแตกง่าย
เมื่อหลอดเลือดแตกมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
หลอดเลือดแตกก็นอนครับ <laughs> เป็นอัมพฤกษ์ครับ
ก็คืออาการสโตรกนั่นเอง
ใช่ครับ อาการสโตรกนั่นเอง เพราะนั้นมันเป็นโรคที่เกี่ยวพันกันมาหมดเลยครับ
โอ้
เบาหวาน ความดันไขมัน
ครับ ครับ
พอมีปัญหาเรื่องของไขมันที่มันเยอะปุ๊บ แน่นอนว่าไอ้ตัวหลอดหรือตัวท่อเนี่ยมันแคบลง พอแคบลงปุ๊บหัวใจบีบตัวมากกว่าปกติ
ครับ
เราก็เกิดความดันขึ้น
ครับ
แล้วถ้าเผื่อมันแคบลงจนแบบมันบีบสุดๆและเลือดเนี่ยมันไปแบบวันเวย์ครับ ถ้ามันไปข้างหน้าไม่ได้มันออกข้างครับ
อืม โอ
อ่า มันก็เลยเขาเรียกว่าโป๊ะแตกขึ้นมาครับ
้ โป๊ะ โป๊ะตรงที่มันบางนั่นแหละ
ใช่ครับ
ตรงที่มันแบบเปราะตรงไหนมันก็โป๊ะตรงนั้น
ใช่ครับ เพราะนั้นคนที่เป็น ความดันโลหิตสูงและมีไขมันในเลือดสูงติดกันมานานๆเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของหลอดเลือดในสมองแตก
มันน่ากลัวมากเลยหลอดเลือดในสมองแตกเราจะดูแลตัวเองยังไงฮะ
ครับ ดูแลตัวเองก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไขมันในเลือดน้อยที่สุดครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอัตราการตายสูงอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับคือภาวะหัวใจล้มเหลวครับหัวใจล้มเหลวจากการที่การไหลเวียนในหัวใจไม่ดีเนี่ยนะครับ
มันเกิดจากไขมันในเลือดนะฮะ
ใช่ครับเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจที่มันเกี่ยวพันกันแต่ในแผนปัจจุบันอาจจะมองว่าเป็นคนละเป็นคนละโรคกัน
โอ้ ครับ
แต่จริงๆในศาสตร์ของการแพทย์แผนตะวันออกเราอ่ะมันเป็นมองที่โรคที่มันควบคู่กันมาครับ
อือฮึ
โรคหลอดเลือดหัวใจซึ่งค่อนข้างอันตรายถามว่าถ้าเราคุมพวกไขมันตรงนี้ได้อะเราไม่ต้องกลัวเรื่องเหล่านั้นเลยครับการที่แบบเมื่อสักครู่ก็มีคนมาปรึกษาว่าเป็นไมเกรนบ่อยๆเนี่ยกลัวเส้นเลือดสมองแตกบอกไม่ต้องกลัวครับไมเกรนไม่ทำให้เส้นเลือดสมองแตกแต่ไขมันต่างหากที่ทำให้เส้นเลือดในสมองแตก
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับต้องต้องคุยขยายความกันสักนิดนึงครับผมตอนนี้ไปพักฟังเพลงกันก่อนกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของชุมทางฮอตโชว์นะครับเรื่องของไขมันในเลือดฟังดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ผลของมันโอ้โหใหญ่โตมากนะถึงชีวิตอะ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเป็นทั้งเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
ทั้งเรื่องของอาการสโตรกสโตรกนี่มันก็มีทั้งแตกทั้งตีบแต่อันนี้จะเป็นในเรื่องของแตกนะครับ
ครับ ครับ จริงๆได้ทั้งแตกทั้งตีบเลยครับ
ทั้งตีบเลย
อาการอาการพวกนี้
อืม
ก็คือถ้าเกิดมันตีบมันตีบปุ๊บมันก็ทำให้แค่เหมือนกับบางทีอ่อนแรงข้างนึงเป็นอัมพฤกษ์บำบัดไม่นานก็หายแต่ถ้าแตกในเรื่องใหญ่ครับ
เอ่ อ ครับ ครับ รักษาไม่ทันภายในสามชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นผักได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มันอยู่ที่มันไปแตกตรงไหนสมมติถ้ามันแตกปุ๊บเลือดมันคั่งคั่งปุ๊บสมองตรงนั้นจะตายครับก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นทางแก้ก็คืออย่าให้มันแตก
อ่า ฮะ ครับ
เราก็กินยาความดันกินยาไขมันกินยาเบาหวานให้ครบ
โอ้
ทั้งสามอย่าง
ถ้าเราอยากจะดูแลโดยที่ยังไม่ต้องกินยาครับคุณหมอเราจะทำยังไงฮะ
ครับ ก็จริงๆมีสมุนไพรที่ออกมาโปรโมทเรื่องคอเลสเตอรอลเยอะมากเพราะคนเป็นเยอะครับจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่
เออ อืม
คนตัวผอมก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้เยอะมากครับเพราะว่าอาหารการกินของเราผิดปกติเพราะนั้นอย่างแรกคือคุมอาหารให้ได้ของมันของทอดของรสจัด
ครับ อือฮึ
จะเห็นว่าสามอย่างนี้คืออาหารที่ทำให้เกิดเบาหวานความดันไขมันหมดเลย
ของมันของทอดอาหารรสจัด
ใช่ครับ
แล้วก็แป้งอย่าเยอะเกิน
ใช่ครับน้ำตาลอย่าเยอะเกินก็ถ้าคุมอย่างนี้ได้ก็เหมือนกับเราลดภาวะการสะสมให้น้อยลง
ของหวานเราพอรู้แล้วของเค็มเราพอรู้แล้วว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ของมันของทอดประมาณเท่าไหนมันพอดีอ่ะ
จริงๆแล้วหลักการของพื้นถิ่นบ้านเราที่ควรกินนะครับ
อ่า อ่า
ควรกินแค่ต้ม
อืม
นึ่งผัดครับ
อืม ต้มนึ่งผัดทอดไม่ควร
ทอดย่างไม่ควรครับ
ทอดกับย่าง
ใช่ครับ
ย่างทำไมไม่ควรอ่ะครับคุณหมอ
เอ่ออย่างแรกคืออาหารมันถูกแปรรูปเยอะ
อ่า
อ่าการย่อยมันจะผิดปกติครับแล้วมันทำให้อาหารตรงนั้นมีไฟค้างเยอะแล้วบ้านเราที่บอกไม่ควรกินเพราะอะไรเพราะบ้านเราเป็นเป็นเมืองร้อนครับ
อื
เพราะนั้นถ้าเรากินอาหารที่มันมันแปรรูปและกลายเป็นไฟเยอะๆเราจะมีปัญหามากกว่าคนที่อื่น
ม อืม เพราะว่าเรากินกันเยอะมากเลยอ่ะหมูย่างไก่ย่างปลาเผา
ใช่ ซอฟต์พาวเวอร์เลยครับ
ฮะ
ซอฟต์พาวเวอร์หมูกระทะเนี่ยครับ
ใช่ครับผมของย่างของทอดนี่คือแล้วเราก็คิดว่ามันมันไม่ทอดไง
ครับ
คุณหมอเบิร์ตสมมุติว่าไก่ย่างเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ทอดเราคิดว่ามัน work ดีกว่าของทอดอีกจริงๆแล้วมันไม่ควร
ครับ จริงๆโบราณปิ้งปิ้งบนใบตองครับ
อ๋อ
อ่าเหมือนห่อหมกอะไรเงี้ยฮะ
เออเออเออ
อันนั้นได้ครับอย่าให้มันสัมผัสกับไฟโดยตรงอันนั้นพอได้แต่ถ้าให้ดีจริงๆก็คือถ้าเป็นห่อหมกจริงๆคนโบราณกินกับผักเยอะมากนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเราต้องกินตามสมดุลครับก็
ห่อหมกคนปัจจุบันกินกะทิเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
แป้งกับกะทิเยอะมาก
นั่นแหละก็อันนี้คือตัวก่อโรคครับตัวตัวทำให้เพิ่มปริมาณของไขมันที่อยู่ในเลือด
ครับ อืม
เพราะนั้นถ้าเผื่อเราคุมได้แล้วเรากินสมุนไพรที่ช่วยก็จะยิ่งดี
อืม มันมีสมุนไพรตัวไหนที่จะมาช่วยเรื่องของลดไขมันในเลือดได้บ้างเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าครับคุณหมอเบิร์ตเพราะว่าน่าจะมีหลายตัวตอนนี้พักฟังเพลงก่อนครับกลับมาคุยกันต่อครับในชุมทางฮอตโชว์ครับผมในเรื่องของสมุนไพรที่จะช่วยลดไขมันในเลือด
ครับ ครับ
คุณหมอเบิร์ตมีตัวไหนบ้างที่จะแนะนำคุณผู้ชมครับ
จริงๆสมุนไพรที่ช่วยลดไขมันในเลือดเนี่ยมีเยอะมากมีหลายกลุ่มครับที่กลุ่มที่คนรู้จักเยอะๆคือดอกคำฝอย
อ๋อเป็นชาดอกคำฝอย
อืม ใช่ครับที่ต้มแล้วสีแดงๆหน่อย
ครับ
ครับตัวนั้นอาจจะช่วยทำให้ไอ้พวกไขมันเนี่ยมันถูกแซะออกมาได้ดีมากครับ
อ่าฮะ ฮะ
พอถูกแซะออกมาปุ๊บแล้วการไหลเวียนเลือดมันจะดีขึ้นแต่ข้อเสียคือถ้ากินนานๆนะครับทำให้หลอดเลือดบางได้
อืม อืมชาดอกคำฝอยเนี่ยเหรอ
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นดอกคำฝอยเนี่ยไม่ควรกินเป็นตัวเดียวครับสมมติถ้าเผื่อท่านไปหาชาดอกคำฝอยกินเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็จะแนะนำเสมอครับให้ตัวให้กินตัวอื่นด้วยที่ไปคุมพวกความร้อนของดอกคำฝอย
อืม อ
ก็อย่างเช่นกินตัวของปัญจขันธ์หรือเจียวกูหลานร่วมด้วยก็ได้ครับ
ืม อ
คืรับหรือเป็นพวกกลุ่มพวกชาที่มันออกฤทธิ์เย็นๆหน่อยผักเชียงดาแห้งอะไรพวกนี้ก็ใส่เข้าไปได้ครับ
ม เพราะว่ามันมีความร้อนเยอะ
ใช่ครับ
มันไปกัดไขมันที่อยู่ตามเส้นเลือดออกมาพอทานเยอะๆมันก็ผนังเลือดจะบางเพราะว่ามันร้อนจัด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าเผื่อแจกสูตรก็คือดอกคำฝอย
อ๋อ ครับ
ปัญจขันธ์หรือเจียวกูหลาน
ครับ
หล่อฮังก๊วย อ่าใบหม่อน
อ๋อ อา
อ่าถ้ากิน่สี่ตัวเนี้ยคู่กันออกฤทธิ์ได้ดีครับ
อ่า แล้วกินคู่ <laughs> กินยังไงกินยังไง
กินรวมกัน ก็อย่างละหนึ่งลำหัดหรือหนึ่งนิ้วมือครับเนี่ย
อ๋อ
หยิบไปใส่หยิบไปใส่หรือใส่เป็นซองชาก็ได้ครับ
ครับ
ครับก็กินอย่างละหนึ่งก็ได้ครับแต่ปกติแล้วถ้าเผื่อในเชิงยาเราจะต้องดูอัตราส่วนอีกทีหนึ่งของแต่ละคนแต่ถ้าเผื่อเรากินแบบกินเพื่อควบคุมหรือกินเป็นเป็นเพื่อสุขภาพอ่ะเราก็คร่าวๆได้ก็คือหนึ่งนิ้วมือหนึ่งลำหัดครับ
อืมแล้วควรจะทานนานขนาดไหน
เอ่ออันนี้เป็นคำถามคำถามที่ดีมากนะครับตรงที่บางคนเนี่ยไม่รู้กินสมุนไพรต้องกินนานเท่าไหร่
ฮะ กินยาวเลยบางคนกินเป็นเดือนเลยอาจารย์
ครับ ถ้าบอกว่ายาเดี่ยว ยาเดี่ยวคือกินตัวใดตัวหนึ่งอย่างเช่นอบเชยก็อบเชยอย่างเดียวอะ
อ่า ครับ
แนะนำให้กินไม่เกินสองอาทิตย์ครับ
ครับ
อ่าแล้วหยุดสักอาทิตย์หนึ่งหรือหยุดสัก สามสี่ วันแล้วแต่อาการครับเนื่องจากว่ายาเดี่ยวมันกินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อธาตุในร่างกาย
อืม
แล้วมันส่งผลในเชิงเดี่ยวครับสมมติตัวเพิ่มลมก็เพิ่มแต่ลมอ่ะตอนแรกลมไม่ดีแต่เพิ่มลมปุ๊บดีขึ้น
อืม อืม ลมดีเกินหน้าเกินตาไป
มันก็จะดีเกินหน้าเกินตา
เสียสมดุลไปอีก
ถูกต้องครับเพราะนั้นก็สองอาทิตย์สมมุติถ้าเผื่อเราเริ่มเป็นตำรับและอันนี้กินได้เป็นเดือนแล้วครับก็กินเดือนนึงเว้นเดือนนึงก็ได้
ครับ อืม อืม อื
ครับแต่ถ้าเผื่อเป็นยาสมุนไพรเนี่ยแนะนำให้กินติดต่อกันอย่างน้อยสามเดือน
ม ครับ
ครับกินสามเดือนแล้วก็ประเมินผลเดือนต่อเดือนอีกทีหนึ่งว่าคุณหมอก็จะสั่งให้ให้ว่าต้องปรับสมดุลยังไงกินยังไงครับ
ครับ
ก็แนะนำว่าถ้าเผื่อเป็นโรคเหล่านี้จริงๆอ่ะก็พบแพทย์ครับดีที่สุด
พบแพทย์ดีกว่าคือซื้อมาทานเองได้อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เป็น
ครับ
แต่สำหรับคนที่เป็นปรึกษาแพทย์แล้วทานภายใต้การดูแลของแพทย์ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่ามันมีสมุน
ปัจจัยอื่นๆในตัวเรา
สมุนไพรมีปัจจัยอื่นเยอะครับแล้วก็ปัจจัยเรื่องเรื่องธาตุในร่างกายอีก
อืม
อย่างคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่หลอดเลือดก็จะร้อนจี๋เลยอย่างเงี้ยครับ
ร้อนหรือเปล่า
<laughs> จริงๆแผนไทยก็มีการแมะชีพจรเหมือนจีนด้วยนะแต่ดูความร้อนความเย็นดูเรื่องของธาตุไฟ
อ่าอ่า ครับ
ธาตุน้ำธาตุลมว่าเคลื่อนยังไงผิดปกติยังไงเพราะนั้นถ้าเผื่อมาตรวจดูก็จะแยกได้ดีกว่าครับแล้วก็ได้จ่ายยาได้ได้
ครับ ครับ อื ม
smooth กว่าแต่ถ้าเผื่อกินแบบเบื้องต้นน่ะกินแล้วรู้สึกเอ่อให้คุมไม่ให้ไขมันมันสะสมเยอะเกินก็กินอย่างที่บอกครับ
ครับ อืม ครับ แล้วแบบพวกที่เป็นอาหารเสริมที่เขาบอกว่าช่วยให้แบบหลอดเลือดมันไหลเวียนดีพวกแปะก๊วยพวกอะไรพวกนี้มันโอเคไหมฮะ
อ๋อ จริงๆทานได้ครับก็ทานได้ทานได้แต่ว่าก็แนะนำก็คือกินกระปุกหนึ่งลองประเมินผลดูหรือหยุด
ทานได้ อืม หยุดก่อน
หยุดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เดือนเว้นเดือนอาทิตย์เว้นอาทิตย์
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าแล้วก็กินต่อเนื่องแล้วก็แนะนำให้เลือกเลือกเจ้าที่เป็นสูตรที่เรามั่นใจว่าปลอดภัยหรือไม่ก็เอาให้ให้หมอแผนไทยหรือให้ผมดูก็ได้ครับว่าใช้ได้ไหม
ครับ ปรึกษาแพทย์อีกทีดีกว่าว่าโอเคไหมว่าตำรับนี้โอเคไหม
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็สามารถกินได้ครับไม่ได้อันตรายมากขออย่างเดียวอย่าหยุดยาแผนปัจจุบันทันทีทันใด
ครับ ผม ที่สำคัญถ้าท่านเป็นโรคเหล่านี้และทายาแผนทานยาแผนปัจจุบันอยู่อย่าเพิ่งไปหยุดเองอย่าเพิ่งไปคิดเองนะครับปรึกษาคุณหมอปรึกษาแพทย์ถ้าจะทานสมุนไพรร่วมเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ช่วยได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเบิร์ตมากเลยนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ของเราเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพัดตาเทพทองครับผมมอบให้ครับ
ครับ
แล้วผมมีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์ครับผมมอบให้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณคุณหมอเบิร์ตนะครับสำหรับท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์กันไปสำหรับวันนี้ในเรื่องของท่านที่มีความเสี่ยงและมีภาวะโรคความดันโลหิตสูงร่วมอยู่มีโรคไขมันในเลือดสูงก็นำไปใช้กันครับผมแล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมไลน์มาบอกกันไลน์มาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอทนกเจ็ดสี่นะครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่าลืมสอบถามเราได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชุมทางฮอตโชว์